เดี๋ยวมือตื่นนอน
อืม
อืม
เมื่อไหม
เอาถ่ายไหม
เมื่อส่งนะ
เอ้ยก็สิเมื่อแล้วนี่ ปิดก่อน เอาก็จะปิดไฟพี่น้อง แอมก่อน แอมปิดแอม ปิดไฟปิดไฟ
อ๋อมันปวด
ปิดไว้ก่อนมื้ออื่นจังให้พาสวดอ่ะท่านผู้ชมหกโมงเช้าแล้วยังปิดตู้
ไปเมื่อ
เดี๋ยว
ไม่จะเก็บเอาได้ไหมนะ
ไม่เก็บดีเลยว่าไม่เดี๋ยวให้พระสูตร
เออก็เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวก็เอาไว้นี่ละนี่คุ้มไว้ เอาแต่เอาแต่เขียง เอาแต่เขียงกลับ เอาเขียงใหม่ใส่บ่มีไผใส่
<laughs>
มาพูดจะเขียงบ่
อือ
เขาก็ว่าให้เอามาหั่นผักเนาะ
ฮะ
วันนี้เอาเขียงแบบ เอาเขียงหั่นเนื้อ
เออบ่หนาวบ่ร้อนพอดีส่ำนี้
พามาเบิ่งการใส่บาตร
เออ กะมื้อวานนี่ก็บ่ได้มานํเพิ่นนะวานนี่ก็ไปติดธุระอีกลากก
สา ลูกสาวเคยน่าดี เดี๋ยวให้เบิ่งการใส่บาตรอยู่พี่เพิ่นจะเป็นจังซี่นะครับ
เออพอออกโยมพ่อแม่ออกเพิ่นเสียอยู่ลากก เออก็ไปให้บุญเพิ่นบ้านนี่เพิ่นมานิมนต์ไปสององค์
อยู่นี่ก็จะเป็นการใส่ขนมเนาะบ่ได้เน้นกับข้าวบ่ได้เน้นหยังเนาะ
เออ ก็ได้มาร่วมเพิ่นในตอนเช้า
ก็จะเป็นประเทศไทยเราจะเป็นกับข้าวแล้วก็มีข้าวเนาะแต่อยู่นี่เพิ่นจะเน้นขนมครับเน้นเป็นขนมกับเงิน
เออ เด้พอออกก่อน เออ
การใส่บาตรจะเป็นขนมหมดเลยนะครับผมก็แตกต่างแต่ละประเพณีก็บ่คือกันเนาะ วันเก็บสายไฟเฮา
อ่า
บรรยากาศแปดโมงครับได้ไปนอนอยู่สองชั่วโมงก็มาเปิดตู้ลำโพงอีกแล้ว แปดโมงแล้วครับผม เปิดไว้ไว้เดี๋ยวสิกลับไปอาบน้ำก่อน
อ่าแม่ออกเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เตรียมตัวเบิดได้บ่ อ่ากันเตรียมตัวแล้วเข้าสู่วิธีได้บัดนี้ได้อ่าเอา เอายับมาทางนี้พี่แน่ก็ได้พี่ยับออกมาพี่ยับเข้ามาทางนี้
อุลายแทบจะพัง หูแล้วว่าเฮาผิดหวัง แต่ยังมาตามคำเสริม แค่คนเต็มบ้านเดินผ่านด้วยความอับอายน้ำตาไอ้ต้องหลั่งไหล ในมือถือซองบัตรเชิญ เปียกด้วยน้ำตา ก้มหน้าบ่ ตาประเสริฐ ไอ้นี้คุณชายชวนเกินเดินมาเพื่อห่วมพิธี ญาติผู้ใหญ่ ถือไม้ขึ้นไป ประกาศ แขกเงียบสงัดจัดงานให้สมศักดิ์ศรี เจ้าบ่าวเจ้าสาวก้าวขึ้นสู่เทิงเวทีส่วนเฮานี่เนาะ บางเสานี่เช็ดน้ำตา ต้องจนกำคืน สะอื้นยืนยินสุลา เชิญชายนี่นะ ต้องกลับมาด้วยความมึนเมา โอ้ช่วยเราไปหาเจ้า นับสำเท่าเด้อบัดนี้ต่อไป เหลือใจแค่ห้าแผ่นกาบ่มี มาเสียสองเฮายังนุ่มจำนี้ บ่มักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่
มาแล้วมาแล้วรถลำโพงมาแล้ว เก็บลำโพงครับ หมดแห้งขา ขาลอยหมด อ่ะ
เก็บแล้วก็เมื่ออะไรนอนแล้ววันนี้
อืม
พักผ่อน อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็เลิกงานแล้วเราก็จะมาเก็บเครื่องเสียงแล้วพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้พักเลยพี่น้อง สภาพอายเพิ่นก็เมื่อยแฮง
บ่ทันได้นอนเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้ก็คือสิพัก นี่ต้องพักผ่อนพี่น้อง เพราะว่า อีกประมาณสี่ห้ามื้อก็จะมีงานบุญเจกเข้าอีกบ้านน่ะดี
แต่ว่าบ่ได้ลงตู้
มันก็มีสองจิตสองใจเขาว่าสิแหละ
เห็นเขาม่วนก็อยากม่วนเด้อบัดนี้
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เห็นข้อมูลก็อยากม่วนว่าตอนคิดก็ว่าว่าเออ
บ่อยากเอา
บ่อยากเอาแบบความหมายว่าย้านมันสิ้นเปลืองนู่นนี่นั่น
อ๋อแต่พอมาเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้เปลืองปานใดดอกคันไปอัน
เป็นจังไดตอน ตอนมาคนต้นมาคนเอานี่คือว่าหลายคน
นี่แต่คนอยากฟัง
มาตอนที่เก็บ กับเฮือนนี่เนาะพี่น้องมันก็ คือว่าเราต้องเข้าใจว่า
ใจเขาบ่ได้จ้างเนาะ
เออเราบ่ได้จ้างหนึ่งก็ อ่อนเพลียเลยว่า ลอย เพลงเลยค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็
ยืนมันขึ้น
ฮอดเอวเบิดทุกคนพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะเก็บเครื่องเสียงกลับบ้านก่อน อันนี้ก็จะเป็นเด็กพิเศษของวง ของบ่าวต้อมงานใดก็จะเห็นน้องวัน ซอยตลอดพี่น้อง อืมสภาพ
ภาพเวลาคนนี่หมดแดง
ตอนนี้ก็เป็นวินละเลี้ยวไปเลี้ยวมากก็เป็นวิน
เอาออกก่อน เอาออกก่อน
เมื่อคืนนี่คือบ่เห็นไอ้วัน เมียบ่ให้มาบ่เนาะ
นี่เนาะ
เสียไพ่
เมียไข้
เสียไพ่แล้วเมื่อเงินเบิดแล้วเมื่อ
เออ
เสียให้
เสียแขน
ขนาดสี่หน่วยเนาะเอามาเมื่อวานนี้
อีกหน่อยก็เหลือเฟือ
ตอนนี้ก็ยังพอแห้งแล้วแน่นาเอ็ดแล้ว
ผู้บางคนงามคนโอ้ใส่ได้ใส่ได้
ฮะ อีนอนเลย โอ้สี่โมงซะเลย
เห็นแล้ว
เอายึดไปจังโท
หึ
ตีน้อยก็เหลือเฟือแล้ว
เมาเฮงเลย สี่โมงเช้า
พอหกโมงแรง
อื้อ งา ถ้าว่าผู้ใดจ้างเครื่องเสียงบ่าวต้อมพี่น้อง คือว่าคุ้มเฮง จ้างมาต้องได้จ้างกลับ
บีบขึ้นเลยบีบขึ้นเลย เอา
อย่าได้อย่าได้
บ่ได้ปลดอันนั้นบ่
เอาโอ้
อ้าพอสาวจ้อยกะเอาเอาป้าเอารถเอารถขึ้นไปจังซั่น
ไปมันนะ
รถหนี
คัดคัดเล็กไป
ตั้งเลยตั้งเลย
แล้วพัดก็ได้นะ
รถไปไล่ไปเรื่อยๆ
รถจะได้หนีคน
มัน มันคือสิว่าโอ้ย เดือนนี้มาสองงานสามงานละพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ละหน่วยกับโบแม่นว่าเบาๆนะพี่น้องต้องสามต้องสี่คน จึงย่อได้
ตั้งเลย
เออ
พวกที่เขาลินอย่าง แบบเป็นวงขนาดกันใหญ่ไว้สิไว้ตอม
นี่นี่แหละเนาะเอาขึ้นมาขึ้นมามันพูดนี่นี่แหละ
ไงนักกว่านี้อีก
หนักกว่านี้บ่
นักกวน
สมพอเพิ่นยังจ้างกรรมกรหลายเนาะ
แมนยังหน่อยสิบคนเอา เพราะว่าตู้หนึ่งหนักแห้ง
สบาย
อันนี้เฉพาะนี่ยังว่าเบาหรอ
เอาขึ้น
ตั้งขึ้นไหม
เที่ยวเดียวเบิดบ่
เดี๋ยวเดียว
ทางแอมทางอย่างไรบ่เบิดเนาะ
นี่นี่แหละมันเปิดมันรุ่นนะ
ไปไม่หมดแล้วสม
เนาะ
สมอายุมัน
เอาย้ายขึ้นย้ายลง
เอาตู้นั้นขึ้นแล้วใช่ไหม
ไปกับรถเลยไหม โอ้อันนี้ก็บ่ได้เบาบ่ได้หนักเลยเนาะ
เออนี่เราจะเอาไปให้พอถอซ้าย
เอาเลย
เอาไว้นี้มองอย่างนี้
มันบ่ได้เบาอะไรนี่ก็ได้
ตัวนี้ง่ายใช่ไหม
ไปทางไหนล่ะพ่อเขา อยาก
พอไปคนครวย
มีรถจักรซะบ่
เออก็เบาอยู่
รถจักรเราบ่เห็นกระเจบ่แม่นวะ
โอ้โหเราไปทางไหน เอาแอมไปดีละตัวนี้เดี๋ยวเสียไปไว้เฮียนพอถอซ้ายเราเดี๋ยวเราสิมานำเอาคือเก่าล่ะ เอาแอม ถอดไฟก่อน
เด้ใส่ไฟดิค่ะ
ไอ้หินไอ้หิน ไอ้หิน กดเครื่องซอยไอ้หินเลย
พี่น้องตอนนี้เราก็ยังมาเก็บซอยกัน
ไอ้หินไอ้หินมาคนเครื่องซอยไอ้
บรรยากาศการเลิกงาน ก็เงียบเหงาไปสิล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นตอนคือเริ่มงานเนาะเริ่มงานนี่จะคึกคืนแต่ว่าตอนเลิกงานนี่ติผู้ใดก็ซบเซาเหงาใจ บางท่านก็เงินก็เบิดไปเนาะพี่น้องบางท่านก็เบิดเหือเบิดแฮงเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็พาเดี๋ยวดีดเด็ดเต้นคักแน่แท้ๆ
จะปลดสายไฟก่อน แป๊บนึง บุญเก็บตัวนี้ก็ได้บุญเก็บสายลำโพงก็ได้ ม้วนสายลำโพงโหลดกัน
โอ้อันนี้บ่ของครูบาอีหยังก็อัญญาพอเพิ่นให้นะ
สายไฟลายอันลายสลับ
อืม
คันแอมบ่ดีเสียงก็ดังบ่แห้ง
เอ้ามีว่าข้าวมีว่าอีหยังอีก
ของลุงพอเหอะ
เดี๋ยวได้
เรียนว่า
แม่นนะ
เขามีข้าวมีหยัง
อ่ะ
ของหลวงพ่อเหอะ
อ่ะไอ
ฮะ
เบิ่งลูกกิน เอาอันเดียวนะ
เออเอารถ
เสียวบ่ดิ ฮะ
ต้อง กราบขอบพระคุณนะพี่น้อง อาญาพ่อเพิ่นเอาให้
เสียวบ่หรือว่าเอาบ่เอา
บุดา
มันใจมันเอา ต่อ
บุญแล้วสิแบกตู้นี้ไปให้เฮ็ดพระเขาซ้ายก่อน เดี๋ยวเราสิมาจมเสร็จแล้วบ่ต่อตู้แม่
อ่า
เออเราอารมณ์เสียเอ้ยต่อตู้ให้นะ
อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็จะมาขึ้น
อ๋อถ้าเบิ่งมาเลยบ่ได้ยินมีเครื่อง
ยกนี่จับหูมีหูมีหู นี่นี่มันมีหูจับจังสินี่ เออ ไปเอาเอาไปให้เป็นมือเพื่อนเลยก่อน
เดียวได้แล้ว
เอ๊ะอะเกอ
โอ้ยมันก็หนักแล้ว
อ่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บเมียน แต่ละงานก็บ่บ่แม่นง่ายๆพี่น้อง สาเหตุที่ยังบ่มีรถเป็นของส่วนตัวเนาะก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ
ท่านผู้ชม แบกหลอดไฟครับแบกหลอดไฟกลับบ้าน ไปก่อนเลยเดี๋ยวสิแบกหลอด โอ้คอนวอยคอนวอย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ไปทุกงานเลยหนองวัน ถอยหลังเลยเด้อ ถอยหลังใส่เลย นี่ครับผู้ชมเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าเราก็ บ่ บ่มีคนจับกล้องให้แล้วผมก็บ่มีขาตั้งกล้องเนาะนี่เราก็ ว่างไว้ก่อนเพราะว่าจะมีงานบุญแจกอีก สามสี่ มื้ออีก สองสาม มื้อนี่ละ จะมีอีกล่ะ
ตลอดนะ
ก็เลยสิ ส่ำนี้ก่อน เอาแบบบ่ทันได้เก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึง คลิปนี้ อี พี ในการ มา ขายเบียร์ในงานนี้ขายได้ทั้งหมดสิบเจ็ดลังครับสิบเจ็ดลัง ลังละ สามแสนห้า ขายได้สิบเจ็ดลัง ถือว่าเกือบหมดครับผม ในการจัดงานบุญแจกข้าวข้าวโพดขายหมดขนมขายหมดเบียร์เหลืออยู่สามลัง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมจะได้ขอตัวพักผ่อนก่อนเพราะว่าบ่ทันได้นอนเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ได้ขอกล่าวสวัสดีขอบคุณสวัสดีครับที่เข้ามารับชม